การเรียกใช้ Template ที่โปรแกรม Macromedia Dreamweaver เมื่อเราทำการแทรกตารางลงไปแล้วจำนวน 5 แถว ในตารางเราต้องกำหนดให้ตารางมีความกว้างเป็นเปอร์เซ็นต์ซะก่อนกำหนดที่ส่วนตรงนี้ แล้วเลือกเป็นเปอร์เซ็นต์นะตัวนี้ให้กำหนดเป็น 100% เวลาเราไปแทรกใน template จะทำให้ได้ความกว้างเป็น 100% นะครับ แต่ถ้าเรากำหนดเป็นพิกเซลปุ๊บ ก็จะทำให้ตารางที่ได้มาไม่ได้มาตราส่วนใน template จากนั้นไปที่เมนู Modify เลือก Template เลือก Apply Template to Page นะครับ จะปรากฏกรอบโต้ตอบขึ้นมา จะปรากฏ Template ของเรานะครับ Template ของเราสร้างไว้กี่ Template ก็จะปรากฏตรงนี้ เราสามารถเลือกใช้ Template ตามที่เราต้องการได้นะครับ ตัวนี้ให้เลือกสักมา1 Template จากนั้นจะเจอกรอบโต้ตอบ ให้คลิกที่ Document Body เพื่อเลือก Template ย่อยอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นคลิกตอบโอเค จะปรากฏ Template ที่เราสร้างขึ้นมา สังเกตตัวชี้เมาส์นะครับ ตัวชี้เมาส์จะเป็นรูปเครื่องหมายห้ามแสดงว่าตรงบริเวณนี้เป็นบริเวณพื้นที่ของ Template ห้ามมีการแก้ไข ส่วนข้างในนะครับเป็นส่วนที่สามารถแก้ไขได้